สวัสดีครับผมอยู่ผมนะครับนายต้นนะครับผมวันนี้ผมมาสอนฟาร์มเวลตันใน สิบ นาทีไม่หนึ่งชั่วโมงนะครับผมมาสอนฟาร์มเวลตันในหนึ่งชั่วโมงกันนะครับผมหนึ่งชั่วโมงคือเวลตันเลยคุณเวลตัน ห้าพัน เลยเออคุณในในแบบเนี้ยเวลมันตัน ห้าพันด้วยทุกคนเออนี่เดี๋ยวผมมาสอนฟาร์มนะครับผมเข้า ต้องต้องต้องแบบไปซื้อของใน ร้าน store นะครับผมใน store นะครับแล้วซื้อเป็นโยรุนะอันเนี้ย โยรุไฟนะครับผมว่ามันโกงมากเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับผมนี่นะครับมันฟันเดียวตายนะอันนี้ผมเวลแปดสิบสองนะอันนี้อันนี้ก็อาจจะอ่อนไปได้เดี๋ยวผมมาสอนฟาร์มนะครับผมแบบเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็บอกจุดซื้อของนะครับผมใน map นี้นะครับผมซื้อของมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคโอเคไปดูการฟาร์มแบบเบื้องต้นกันเลยนะครับผมถ้าเกิดจะฟาร์มเราเราได้อาวุธดีใช่ป่ะถ้าเกิดจะฟาร์มนะเออมันง่ายๆเลยเราแค่ถืออาวุธนี้ไปมีเห็ดก่อนได้ไหมอ่าเราพุ่งไปเราพุ่งไปนี่เรากระโดดกระโดดกด spacebar ค้างนะแล้วก็พุ่งไป spacebar spacebar เดี๋ยว นี่นี่เอ้ยเดี๋ยวรอนี่ครับแล้วเรา spacebar ไปนะครับผมนี่ก็ยัง <coughs> ง่ายต่อการทำนะครับผมโอเคนะครับนี่นะครับผม นี่ โอเคมาถึงละนี่แหละครับผมแล้วเราก็จะฟาร์มวิวกันเลยนะครับเห็นมอนตัวข้างหน้าไหมครับผมโอเคนะเราถือดาบนี้ไว้นะดาบอยู่ลูกไฟนะแค่ร้อยห้าสิบ Robux เองนะเราควรซื้อนะครับผมเพราะว่ามันฟาร์มวิวได้ดีมากนี่นะครับผมเดินมานะเดินมาปึ๊บฟันนะครับผมนี่หนึ่งทีนะครับดูดูเวลผมดูเวลผมดูดูเวลผมเห็นนะ เห็นนะมันตายหนึ่งทีเลยนะดูเวลดูเวลผมขึ้นรัวมากแล้วเราก็อีกอีกรอบนึงนะครับผมแล้วก็ไปอีกรอบนึงเลยนะครับ โอเคแล้วก็ตรงตรงไปเลยนะครับผมทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมในหนึ่งชั่วโมงคุณเวลตันห้าพันแน่ครับผมจริงๆนะครับนี่นะครับผม นี่เข้ามาในนี้เลยนะครับผมแล้วก็ มาตีใหม่นะครับผมเอ้ยอันนี้ตีพลาดนะเออนี่ก็ถ้าเกิดพลาดเราก็ใช้เวลานานอยู่เดิมนิดนึงนะครับผมแต่นี่ดูดูดูเวลยังเวลยังยังไม่หยุดไหลนะครับเวลยังไหลอยู่นะครับผม อาจจะถึงพันนะเอ้ยเลยพันสิใช่ผมจำได้มันเลยพันนะผมทำไปละโอเคแล้วก็ มาอีกรอบนึงให้มันได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องกระโดดเข้ามาโอเค โอเคนะครับผม นี่นะโอเคแล้วก็มาแล้วนะครับผม เราก็เดินไปนะครับผมแล้วเราก็ฟันทีเดียวนะอันนี้ผมเวลเมื่อกี้เวลแปดสิบสองนะตอนนี้เวลพันสามแล้วฟันนะครับผมฟันพลาดนะโอ้โหช่างมันแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ฟันได้แล้วนะครับผมโอเค ผมโอเคแล้วก็มานะครับผมตรงนี้นะครับโอเคเราก็จะลองข้ามดูนะครับรอบนี้ฆ่าได้ชัวร์นะครับผมโอเคเราแค่เดินมาเว้ยครับแล้วก็กดฆ่านะครับผมนี่เราก็จะตายนะแต่ว่าเราจะได้เวลมหาศาลมากนะครับทำอย่างนี้เรื่อยๆจนตัน ห้าพัน เลยนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ดูดูเวลดูเวลดูเวลดูดูดูนะมันก็จะตันแล้วนะครับผมดูดูเห็นนะครับเห็นอ่ามันไหลมันไหลนะครับมันไหลมันไหลยังไหลอยู่นะครับผมประมาณได้เวลอุ้ยไม่ทันอ่ะอ่า <laughs> โอเคนะอันนี้ก็สอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทำอย่างนี้ตันแน่นอนครับในหนึ่งชั่วโมงหรืออาจจะต่ำกว่านั้นนะครับครึ่งชั่วโมงเองนะครับผมโอเคต่อมาเราก็จะมา บอกวิธีไม่ใช่วิธีสิเราจะมาบอกจุดขายของนะครับผมนี่อันนี้นะครับผมขายของแบบเบื้องต้นแบบคุณค่าแล้วล่ะเออคุณอยากได้ขายอยากได้ของอะเออเวลดูดูดูตังค์ผมค่าแป๊บเดียวได้ตัวละเออ พันร้อยล้านหรือเปล่าพันล้านเดี๋ยวนับก่อนนะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้ก็ได้มาประมาณ ร้อยล้านนะเออร้อยล้าน ถ้านับไม่ผิดก็ร้อยล้านแหละเออ <laughs> โอเคนะครับผมได้มาร้อยล้านนะแล้วก็นี่ตรงนี้จะมีขายเป็นโยรุออฟนะครับผมเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับผมโยรุออฟเป็นน้องมาไม่ขึ้นนี่เอามา นี่ครับผมยูรุออฟก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็กดใช้ก็จะได้เป็นโยรุมานะครับผมอ่านี่สองเล่มแล้ว <laughs> มีสองเล่มแล้วนะครับผมเราลองกดทิ้งได้ไหมไม่ได้แต่ทำไมมีสองเล่มแล้วเนี่ยไม่ไม่เป็นไรนะครับผมนี่อันนี้ก็ขายผลบอมนะเออเป็นผลเป็นผลบอมนะครับผมนี่ เราก็กินบอมไปแล้วนะครับผม เราก็กินบอมไปเลย อืมโอเคนี่ผมก็ใช้บอมอยู่แล้วดิใช่นี่ตรงนี้มีให้กดเรือนะครับผมมาเรือนี้เป็นเรือฟรีนะเออ แล้วก็นั่งมันนั่งยากจังวะเออไป คุณอาจจะแปลกใจเหมือนเดิมนะครับทำไมผมมีผมมีสารแล้วทำไมผมว่ายน้ำได้นะครับผมโอเค ก็เป็น map เป็นเพราะ map นะครับผมเลยทำให้ว่ายน้ำได้นี่ต่อมาที่เราจะมาคือเกาะบากี้นะครับ นี่ตรงมาจากอันนี้เลยตรงตรงมาจากที่เกิดเลยนะครับผมเป็นจุดขายของเลิฟเลิฟนะครับผมอันเราในคลิปนี้ผมอาจจะพูดจุดขายของไม่หมดนะอ่าแต่ตรงเนี้ยขายของเลิฟเลิฟครับทุกคนตรงนี้ครับผมเป็นผลเลิฟเลิฟนะแต่ความจริงจะไปสุ่มก็ได้เดี๋ยวผมพาไปดูที่สุ่มนะนี่นี่เป็นผลเลิฟเลิฟนะครับผมเอ้ยบอมบอมยังไม่โชว์โชว์ skill ชัวร์โชว์ skill ดูเลยนี่หว่านี่นะครับบอมบอมจะเป็นอย่างนี้อ่า Z เป็นยิงนัดเดียวนะครับผมกับ อันนี้นะครับ X ยิงหลายนัดนะครับผมกับ C ไม่ไม่ไม่มีนะครับผมอันนี้แต่ค่าผมไม่ได้อัพเลยนะแต่ก็ยิงเทียวตายนะเออ โอเคไปเราไปตรงนั้นต่อเลยดีกว่าทุกคน นี่นะครับตรงนี้นะครับหลังหลังกอบากี้จะมีที่สุ่มผลนะครับผมนี่ตรงนี้คือที่สุ่มผลนะเออ ตรงนี้จะเป็นที่สุ่มผล นี่นะครับผม Devil Fruit นะเออแล้วก็กดสุ่มไปก็ในเกมนี้ก็จะมีผล ห้าชนิดป่ะห้าหรือหกนี่แหละจะไม่ได้เดี๋ยวผมลองสุ่มจนตังผมเหลือ อีก ร้อยล้านอีกนึงใช่ไหมครับรออีกร้อยล้านกันนะครับโอเคโอเคก็เหลือประมาณนี้นี่นะครับจะมีเป็นผลไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาออกมาให้เอ่อลบ ทิ้งไม่ได้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอามาอยู่ในมือให้ดีกว่าครับนี่จะมีเป็นผล Magma Gravity Love นะครับผมผล Love แล้วก็ผลไฟ ผล Light นะครับผมแล้วก็ Bomb แล้วก็โดกุนะครับ แล้วก็ ไฟ Magma Gravity โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะแต่ความจริงอ่ะมันมีหลายผลอีกครับมันแต่ว่ามันต้องซื้อ game pass นะเออ นี่แต่ว่าในตัวผมนี่คือที่สุ่มได้ในนี้นะครับผมก็จะมีแค่นี้นะครับ เออโอเคมีบอมบอมเออบอมมามาแล้วโอเคก็มีแค่นี้แหละครับโอเค ก็ มีแค่นี้ <laughs> เมื่อกี้ต่อไปที่เราจะพาไปดูนะครับผมไอเป็น ของหนวดดำนะครับผมเป็นที่ของหนวดดำนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนนี่มาเรามาก่อนเดิมเลยครับผมอ๋อเราก็จะได้เป็นแกปโป้มาตั้งแต่เกิดเลยนะครับผมตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเกมมาเราจะได้เป็นแกปโป้มานะครับกด spacebar สองทีนะครับผม โอเคแล้วก็ เอ่อกด J นะครับผมกด เสียงดังมากเครื่องฮาคินี่เสียงดังมากนะครับผมคือมันจะได้มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับผมเครื่องฮาคินี่นะครับผม นี่กดกด J ใหม่นะครับ ครับโอ้เสียงมันดังนะครับผมต้องนิดนึงต้องเบาเสียงนิดนึง มัน smooth มากเลยนะครับแต่ว่ามันมันดู ทุเรศนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมันมันเครื่องแค่แขนแล้วก็มันเป็นก้อนเหลี่ยมๆนะครับผมโอเคผมจะกินเป็นผลไร้แล้วมันจะได้บินเร็วๆนะครับผมจะได้ไม่ จะได้ไม่เชื่องช้านะนี่ปิกาปิกานะครับผมโอเคแล้วก็ warp ไปเลยนะครับ warp นี่กด F นะครับผม F นี่ครับผมก็มันมันช้านะไม่ใช่ warp สิมันบินนะครับผมก็จะช้านะครับผมนี่ตรงนี้ ตรงนี้คือเป็นผู้สร้างเกมนะอ่าผมคิดไม่ผิดแล้วมันฆ่าเราได้ด้วยนะครับผมนี่เป็นยังไงนี่นะครับมันฟันเราได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมันแบบ เราเราตายนะฟันทีเดียวเราตายแล้วเนี่ย โอเคแล้วก็จะพาไปดู dark นะครับผม dark dark นี่ตรงนี้นะครับก่อนนี้ จะเป็นชีชนะครับผมเป็นหนวดดำนะครับผมกำลังใช้ผล dark อยู่นะครับผมก็ไม่รู้นะจะฆ่าอะไรมันได้เลยเนี่ย ผมก็ตายแล้วนะครับผม <laughs> โอเคนะเออ ก็ตอนนี้ก็จะให้ไปดูอะไรอีกอ่ะเออมันมันหมดแล้วแต่ว่ารู้สึกว่ามันค้างคาใจกับตรงนั้นนะครับผมผมไปฟาร์มใหม่นะโอเคนะมันมันวิวตันในหนึ่งชั่วโมงได้จริงๆนะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อืมจมน้ำนะครับผม โอเค นี่นะครับผมมันวิวตันในหนึ่งชั่วโมงได้จริงๆนะเออแค่ฟันรอบสองรอบอะ ประมาณไม่เกินยี่สิบตัวเออก็ก็วิวตันแล้วนะครับผม นี่นะครับโดนแล้วนะครับนี่ครับผมเวลก็จะพุ่งสูงมากเวลจะพุ่งสูงมากอันนี้อันนี้ผมเวลสองพันแล้วนะเออไม่ทำอะไรก็เวลสองพันแล้ว มันมัน easy นะครับมันมันง่ายนะเออมันง่ายเวลเวลเวลเกมนี้มันง่ายนะครับผมตรงเนี้ยเราไม่ต้องสนใจเลยเราเวลหนึ่งอ่ะเราฟันทีเดียวตายแล้วเว้ยท่านผู้ชม จริงๆนะครับแค่ดาบเนี้ยหรือว่าดาบอื่นอาจจะเป็นเหมือนกันก็ได้แต่ว่าดาบนี้จริงๆอ่ะมันฟันเดียวตายเลยนะครับแต่ดาบนี้ไม่ทีเดียวเฮ้ยก็ทีเดียวนี่หว่า เฮ้ยมันก็ทีเดียวนี่หว่า แต่ดาบนี้นะครับโกงดาบนี้โกงเพราะผมใช้มาละ จริงดาบไปโกงมากครับผมก็จะจบคลิปแล้วนะครับผมเดี๋ยวหาที่จบคลิปสวยๆดีกว่านะครับท่านผู้ชม เอ่อ ตรงนั้นแล้วกันนะครับมารินฟอร์ด วันนี้ก็มาแค่สอนเวลกับจุดซื้อของนะครับจุดซื้อจุดซื้อของว่ามีที่ไหนบ้างนะครับผม โอเคนะจุดนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอ กระโดดขึ้นไปก่อนนะครับมันไม่ spacebar เกมนี้มันต้องเดินด้วยนะเออไม่ใช่แกปโป้เกมนี้มันต้องเดินด้วยอันนี้ก็จะเจอกับผู้สร้างเกมอีกคนนึงนะเออแล้วก็มาบนนี้นะครับผม อ่าโอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมถ้าเกิดผมมีอะไรดีๆผมจะมา แบบมาบอกใหม่นะครับผมอ่าแล้วก็ ขอ เอ่อ กดไลค์ช่วยกดไลค์กับ เอ่อ subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมนะครับก็ขอบคุณครับนะครับตอนนี้ก็จบคลิปแล้วนะครับผมขอบคุณครับ